ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ เรื่องเล่าแล้วหลอนพอดแคสต์เรื่องหลอนๆสำหรับทุกคน ที่จะพาคุณดำดิ่งไปกับเรื่องราวสยองขวัญที่น่าติดตาม เชิญรับฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ กลับมาติดตามเรื่องราวของโรงพยาบาลร้างศรีสุขกันต่อนะครับ
สวัสดีค่ะ
จากตอนที่แล้วเนี่ยเราทิ้งค้างกันไว้ตรงชั้น 4 พอดีเลยครับ กลุ่มของอาร์มเบส มิ้นท์และก็โอ๊กกำลังแบบเผชิญหน้ากับบรรยากาศที่มันน่ากลัวมาก
ใช่ค่ะ บรรยากาศตอนนั้นคือสุดๆ จริง ๆ เสียงแปลกๆ อะไรก็ไม่รู้
ๆ วันนี้เราจะมาตามติดเรื่องราวที่เหลือกันนะครับ จะได้รู้กันไปเลยว่าความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังโรงพยาบาลนี้คืออะไรกันแน่ และชะตากรรมของพวกเขาจะเป็นยังไงต่อ อ้อขอย้ำอีกทีนะครับว่าโรงพยาบาลศรีสุขเนี่ยเป็นชื่อที่เราสมมุติขึ้นมาเฉยๆนะครับ ไม่ได้มีอยู่จริง ใช้เพื่อเล่าเรื่องนี้เท่านั้น
ค่ะ ก็ต้องมาลุ้นกันต่อเลยว่าปมที่ทิ้งไว้มันจะคลี่คลายยังไงใช่ไหมคะ แล้วสุดท้ายตัวละครเขาจะเป็นยังไงกันแน่ น่าติดตามมากค่ะ
เอาละครับ งั้นเราไปต่อกันที่ชั้น 4 เลยนะ
ค่ะ
พอเปิดประตูทางหนีไฟเข้าไปเนี่ย ภาพที่เห็นมันต่างจากชั้นอื่นไปเลย ทางเดินมันแคบลงครับ ผนังนี่บุฟองน้ำกกเก่า
ฟองน้ำเหรอคะ
ใช่ครับ สีเหลืองคล้ำๆ มีรอยขีดข่วนเต็มไปหมดเลย บางจุดนี่เหมือนรอยเล็บเลยนะครับ บางจุดก็มีคราบดำๆ คล้ายๆเลือดแห้งติดอยู่
โห แค่ฟังก็รู้สึกอึดอัดแล้วค่ะ
แล้วยังมีป้ายเก่าๆด้วยนะ เขียนว่า หอผู้ป่วยจิตเวชและโรคประสาท พื้นที่ควบคุมเข้มงวด
โอ้โห ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าไม่ธรรมดา
ใช่ครับ แค่เห็นป้ายก็รู้สึกไม่ดีแล้ว แล้วเบสก็ยังกระซิบเสริมขึ้นมาอีกนะ ว่าเขาเคยอ่านเจอเรื่องเกี่ยวกับชั้นนี้
เรื่องอะไรเหรอคะ
เขาบอกว่า ว่ากันว่าเคยมีผู้ป่วยคลั่งนะครับฆ่าพยาบาลไป3 คนในคืนเดียวเลย ก่อนที่ตัวเองจะโดนจับขังเดี่ยว
โหดมากเลยค่ะ
ยิ่งฟังยิ่งขนลุกเลยครับ พวกเขาก็เดินกันไปเงียบๆนะ ผ่านประตูห้องผู้ป่วยที่ปิดอยู่ มีแค่ช่องหน้าต่างเหล็กดัดเล็กๆ
ค่ะ
บางห้องพอมีชื่อติดจางๆ แต่อ่านไม่ออกแล้ว ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ เสียงที่ลอดออกมาจากบางห้องนี่สิครับ
เสียงเหรอคะ
มีทั้งเสียงครวญเบาๆ เสียงหัวเราะ ฮึ่ๆๆนะครับ เสียงคนร้องไห้ หรือบางทีก็เป็นเสียงพึมพำฟังไม่รู้เรื่อง มันดังมาจากหลายห้องเลย
หรือ
จนกระทั่งพวกเขาเดินมาถึงห้อง 401 ห้อง
ค่ะ
401 อาร์มหยุดกึกเลยครับ จ้องไปที่หน้าต่างเหล็กดัดนิ่งเลย แล้วบอกเสียงเครียดๆว่า มีคนมองออกมา
เฮ้ย จริงดิ
มีคนนี่เงียบกริบ ค่อยๆย่องเข้าไปดู พอแสงไฟฉายส่องเข้าไปเท่านั้นแหละผงะกันหมดเลย
เจออะไรคะ
ข้างในห้องนั้นมีผู้หญิงผมยาวสีดำสนิทยืนหันหลังอยู่ ใส่ชุดผู้ป่วยเก่าๆที่เปื้อนคราบเลือดด้วย
อืม
มิ้นลองเรียกเบาๆนะ แต่เธอก็ไม่ตอบไม่หันเลยครับ จนกระทั่ง เธอก็ค่อยๆหันกลับมา ช้า
จังหวะนี้ต้องลุ้นมากแน่เลย
ๆ สุดๆครับ แล้วภาพที่เห็นคือ โอ้โห ไม่อยากจะบรรยายเลย ใบหน้าซีดเผือด ดวงตาเบิกกว้างจนแทบจะทะลนออกมา
ค่ะ
ปากอ้าค้าง ริมฝีปากดำคล้ำมาก แล้วเธอก็ ยิ้ม
ยิ้ม
ใช่ครับ เป็นรอยยิ้มที่มันกว้างมาก ฉีกไปจนเกือบถึงหูเลย ฟันเหลืองๆ มีคราบเลือดติดเต็มไปหมด
โอ้ยไม่ไหวแล้วค่ะ น่ากลัวเกินไปแล้ว
ยังไม่ทันที่ใครจะได้ทำอะไรเลยนะ ผู้หญิงคนนั้นพุ่งเข้าใส่หน้าต่างเหล็กดัดเต็มแรงเลย เสียงดังปั้ง สนั่นไปทั้งชั้น
โอ้โห
อาร์มตะโกนสุดเสียงเลยครับ วิ่ง
ก็ต้องวิ่งสิคะแบบนี้
ทีนี้ก็แตกกระเจิงสิครับ วิ่งแบบไม่คิดชีวิตเลย เสียงปั้งจากห้อง 401 มันยังดังอยู่นะ แล้วมันก็ลามไปห้องอื่นด้วยครับ
ลามไปด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ เหมือนกับว่าทุกห้องมีคนพยายามจะพังประตูออกมาพร้อมๆกัน เสียงเคาะ เสียงทุบ เสียงกรีดร้อง เสียงหัวเราะแบบบ้าคลั่งดังผสมปนเปไปหมดเลย ประตูบางบานนี่สั่นอย่างแรงเลยนะครับ
โห สถานการณ์มันคงโกลาหลสุดๆไปเลยนะคะ เหมือนหนีตายจริง
ใช่เลยครับ วิ่งกันจนไปสุดทางเดิน ก็เจอบันไดอีกอันหนึ่ง ชี้ขึ้นไปเขียนว่าชั้น 5 ดาดฟ้า
ๆ ดาดฟ้า
ไม่คิดอะไรแล้วครับตอนนั้นรีบวิ่งขึ้นไปทันทีเลย
พอขึ้นไปถึงดาดฟ้า บรรยากาศก็น่าจะเปลี่ยนไปอีกแบบเลยนะคะ จากที่แคบๆ กดดันๆ กลายเป็นที่โล่ง
ถูกต้องครับ มันโล่งก็จริงแต่ หมอกลงหนามาก มองเห็นอะไรไม่ไกลเลย มีพวกถังน้ำเก่าๆ รั้วเหล็กผุๆ บางจุดก็หักแหว่งไป
แต่ถึงจะโล่งก็คงยังน่ากลัวอยู่ดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วโอ๊กนี่ถึงกับหมดหวังเลย ตะโกนออกมา ทางตันแล้วเว้ย อารมณ์แบบจนมุมจริง ๆ ครับ มองไปทางไหนก็มีแต่หมอกกับรั้วเก่าๆ
ความรู้สึกสิ้นหวังนี่มันอันตรายนะคะ มันทำให้คนเราคิดอะไรแปลกๆได้เลย
แต่ว่าเรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะสิครับ จู่ๆอาร์มก็พูดขึ้นมาเรียบๆเลยนะ ไม่ใช่ นี่คือที่เรากำลังจะจบเรื่องทุกอย่าง
หืม หมายความว่ายังไงคะ
แล้วตามมาด้วยประโยคที่ทำให้ทุกคนช็อก cinema ไปเลย อาร์มพูดว่า พวกแกรู้ไหม ที่จริงฉันเคยมาที่นี่มาก่อน
อะไรนะคะ เคยมาเหรอ
ใช่ครับ อาร์มเล่าว่าเมื่อ 15 ปีก่อน ตอนโรงพยาบาลยังไม่ปิดดี เขาเคยแอบเข้ามากับทีมสื่ออีก 3 คน
ทีมสื่อ
ครับกะว่าจะมาทำข่าวลือเรื่องโรคระบาด ซึ่งเขาบอกว่าจริง ๆ ไม่มีหรอกโรคระบาดนะ เข้ามาในคืนก่อนที่โรงพยาบาลจะปิดตัวลง สมาชิกในทีมก็คล้ายๆ ทีมตอนนี้เลย มีนักข่าว ช่างภาพ ผู้ช่วย เหมือนเป๊ะเลยครับ
เดี๋ยวสิ นี่มันเริ่มแปลกๆแล้วนะคะ ชักจะยังไงยังไงแล้ว
ทุกคนกำลังอึ้งๆกันอยู่นะ ประตูดาดฟ้าก็เปิดออกอีกครั้ง
อ้าว ใครมาอีกแล้วคะเนี่ย
ร่างที่พวกเขาเจอมาตลอดทางนั่นแหละครับ ทั้งร่างห่อผ้าผู้หญิงผมยาวจากชั้น 4 แล้วก็เงาอื่นๆอีก ค่อยๆเดินออกมา แต่คราวนี้แปลก
แปลกยังไงคะ
พวกเขาไม่ได้พุ่งเข้ามาทำร้ายครับ แค่ยืนล้อมเป็นวงกลมอยู่ห่างๆ
อืม
แล้วอาร์มก็เฉลยความจริงที่มัน หนักกว่าเดิมอีก เขาบอกว่าที่นี่ไม่มีโรคระบาดหรอก แต่มันคือการปกปิดความผิดพลาดครั้งใหญ่
ความผิดพลาด
การทดลองยาที่ผิดพลาดครับ มันฆ่าคนไปเป็นร้อยเลย ศพบางส่วนถูกฝังทั้งเป็นในนี้แหละ ทีมของเขาดันไปเจอหลักฐานเรื่องนี้เข้า
โห เรื่องใหญ่เลยนะคะ
ใช่ครับ แต่โชคร้ายถูกรปภ.จับได้บนดาดฟ้าแห่งนี้แหละ
บนดาดฟ้าที่พวกเขายืนอยู่ตอนนี้เนี่ยเหรอคะ
ใช่เลยครับ พวกเขาโดนบังคับให้เลือกว่าจะทำลายหลักฐานหรือจะกระโดดลงไป
โหดร้ายมาก
ทีมของอาร์มตัดสินใจไม่ทำลายหลักฐานครับ สุดท้ายก็เลยถูกผลักตกตึกลงไปทีละคน ทีละคน
ไม่นะ
จนเหลืออาร์มเป็นคนสุดท้าย เขาก็เลือกที่จะกระโดดตามเพื่อนๆลงไป เบสนี่แทบไม่เชื่อหูตัวเองเลย ตะโกนว่าไม่จริง พี่อาร์มยังอยู่ตรงนี้
ค่ะ เขาก็ยังเห็นอาร์มอยู่ตรงนั้นนี่นา
แต่อาร์มหัวเราะแบบ เศร้าๆนะครับ แล้วตอบว่าใช่ ฉันยังอยู่ที่นี่ แต่ไม่ใช่ในฐานะคนมีชีวิต
หมายความว่า
แล้วเขาก็ยกมือขึ้น ทุกคนเห็นมือของอาร์มค่อยๆโปร่งแสงขึ้น จางลง จางลง
โอ้โห นี่คือจุดเฉลยที่พลิกทุกอย่างเลยจริงๆ แสดงว่าอาร์มคือวิญญาณเหรอคะ
ใช่ครับ อาร์มคือวิญญาณ สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดตั้งแต่เข้ามาในโรงพยาบาล มันคือภาพความทรงจำในคืนที่เขาตายนั่นแหละครับ วนซ้ำไปซ้ำมาอยู่อย่างนั้น
แล้วร่างอื่นๆที่เห็นล่ะคะ
ไม่ใช่ผีร้ายที่ไหนเลยครับ แต่เป็นวิญญาณของผู้ป่วยที่ตายจากการทดลองยา พวกเขาติดอยู่ที่นี่เหมือนกัน รอความยุติธรรมมาตลอด 15 ปี
มีหน้าล่ะ ถึงได้รู้สึกเหมือนถูกดึงดูดเข้ามา แล้วก็วนเวียนเจอแต่เรื่องแปลกๆ ที่มันดูเชื่อมโยงกันไปหมด
ใช่เลยครับ แล้วมินก็นึกเชื่อมโยงเรื่องดอกไม้9ช่อหน้าโรงพยาบาลได้
อ๋อ ที่เจอตอนแรกใช่ไหมคะ
ครับจำนวนช่อมันเท่ากับจำนวนปีที่ช่อง YouTube ของอาร์มเปิดมาพอดีเลย 9 ปี
เอ้า แล้วใครเอามาวางล่ะคะ หรือว่า
อาร์มยอมรับว่าเป็นเขาเองที่มาวางทุกปี พยายามจะเล่าเรื่องจริงผ่านช่อง YouTube นั่นแหละ แต่ก็มีเหตุให้ทำไม่สำเร็จตลอดเลย บางทีไฟล์ก็เสีย บางทีคลิปก็โดนลบ
โห น่าสงสารจังเลยนะคะ
แต่คำถามที่มันน่ากลัวยิ่งกว่านั้นคือ แล้วเบสมินโอ๊กล่ะ พวกเขาคือใครกันแน่
นั่นสิคะ ถ้าอามเป็นวิญญาณ แล้วอีก3คน
คำตอบของอาร์มคือมันน่าจะปวดมากครับ เขาบอกว่าพวกแกคือทีมงานของฉัน เพื่อนของฉันที่ตายไปพร้อมกับฉันในคืนนั้น
อะไรนะคะ
ฉันดึงดูดพวกแกกลับมาที่นี่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าตลอด 15 ปี
ไม่จริงน่ะหมายความว่าทั้งเบส มิ้น โอ๊กก็ตายไปแล้วเหมือนกันเหรอคะ ติดอยู่ในวงวนความทรงจำของอาร์ม
ใช่ครับ เป็นแบบนั้นเลย มิ้นนี่ปฏิเสธเสียงแข็งเลยนะ บอกว่าตัวเองมีชีวิต มีครอบครัว มีความทรงจำต่างๆ
ก็คงยากที่จะยอมรับได้จริง ๆ นั่นแหละค่ะ
แต่อาร์มอธิบายว่า ความทรงจำเหล่านั้นมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อปลอบใจตัวเองไม่ให้เจ็บปวด แต่ทุกครั้งที่กลับมาถึงดาดฟ้าแห่งนี้ ความจริงมันจะเปิดเผยออกมา แล้วความทรงจำที่สร้างไว้ก็จะหายไป พอออกจากที่นี่ก็จะลืม แล้วปีหน้าก็จะถูกดึงดูดกลับมาอีก เป็นแบบนี้ซ้ำๆมา 15 ปีแล้ว
โห มันเป็นวงจรที่น่าเศร้าแล้วก็โหดร้ายมากๆเลยนะคะ การต้องมารับรู้ความจริงเรื่องความตายของตัวเองซ้ำๆ แล้วก็ลืม แล้วก็กลับมาอีก
ทางเดียวที่จะหลุดพ้นจากวงจรนี้ได้ อาร์มบอกว่า คือต้องยอมรับความจริงและปล่อยวาง
ยอมรับความจริง แล้วก็ปล่อยวาง
ยอมรับว่าตัวเองตายแล้ว และปลดปล่อยความผูกพัน ความโกรธแค้นทั้งหมดที่มีต่อสถานที่นี้
แล้วพวกเขายอมรับได้ไหมคะ
พออาร์มพูดจบ หมอกบนดาดฟ้าก็ค่อยๆ จางลงครับ แต่ภาพที่เห็นกลับไม่ใช่ตึกรามบ้านช่องข้างนอกนะ
อ้าว แล้วเป็นภาพอะไรคะ
มันคือภาพอดีตครับ วันที่พวกเขาตาย ทั้ง4คนเห็นตัวเองในอดีตยืนอยู่บนดาดฟ้านี้เลย เห็นการต่อสู้ การถูกผลัก เห็นร่างของเพื่อนร่วมทีมร่วงลงไปทีละคน แล้วก็เห็นร่างของตัวเองร่วงตามลงไป
โหพานไว้เห็นภาพตอนตัวเองตายมันคงเป็นอะไรที่ กระทบกระเทือนจิตใจสุดๆไปเลยนะคะ
ใช่ครับ มันคงเจ็บปวดมาก แต่ในขณะเดียวกันความทรงจำจริง ๆ ที่หายไปมันก็กลับมา
ความทรงจำเหรอคะ
เบสจำได้ว่าตอนที่ร่วงลงไปเขากำกล้องวิดีโอไว้แน่นเลย ส่วนโอ๊กเราจำได้ว่าเครื่องบันทึกเสียงยังอยู่ในมือเขาตอนนั้น
หลักฐาน
หลักฐานยังอยู่
ใช่ค่ะ
แม้จะเจ็บปวดกับการรับรู้ความจริง แต่ทั้ง3คนก็ตัดสินใจ พวกเขายอมรับความจริงได้ แต่เรื่องการทดลองอันเลวร้ายนี้ต้องถูกเปิดเผยออกมาให้ได้ อามก็เห็นด้วย
ในที่สุดพวกเขาก็ตัดสินใจได้นะคะ
ทันใดนั้นเอง วิญญาณผู้ป่วยที่ล้อมวงอยู่ก็เข้ามาใกล้ครับ แต่คราวนี้ดูสงบไม่น่ากลัวเหมือนตอนแรกแล้ว
ค่ะ
ร่างที่เคยห่อผ้าก็เปิดผ้าออก เผยให้เห็นใบหน้าที่ยิ้มแบบเศร้าๆ ผู้หญิงผมยาวคนนั้นก็ดูสงบลง พวกเขายื่นของบางอย่างให้อาม
ของเหรอคะ อะไรบ้างคะนั่น
เป็นพวกเวชระเบียนเก่าๆครับ มีแฟลชไดรฟ์จดหมายรูปถ่าย แล้วก็กระซิบชื่อหมอที่เกี่ยวข้องกับการทดลองให้ฟังด้วย
กลายเป็นว่าภารกิจในการเปิดโปงความจริง มันตกทอดมาถึงทีมของอาร์ม แม้ว่าพวกเขาจะเป็นวิญญาณไปแล้วก็ตาม
คำถามคือ แล้วจะทำยังไงล่ะครับ ในเมื่อพวกเขาเป็นแค่วิญญาณ ตอนนั้นเองก็มีแสงสว่างวาบขึ้นที่มุมหนึ่งของดาดฟ้า
แสงสว่าง
ร่างของผู้หญิงในชุดพยาบาลสีขาวสะอาดปรากฏตัวขึ้น เธอบอกว่าเป็นอดีตหัวหน้าพยาบาลที่นี่
อ๋อ หัวหน้าพยาบาล
เธอเล่าว่าพยายามจะหยุดเรื่องเลวร้ายนี้เหมือนกัน แต่ถ้าถูกฆ่าปิดปากไปซะก่อน แต่ก่อนตาย เธอได้ซ่อนหลักฐานชิ้นที่สำคัญที่สุดเอาไว้
ซ่อนไว้ที่ไหนคะ
ที่ชั้นใต้ดินครับ ห้องเก็บเวชระเบียน ในตู้ล็อกเกอร์หมายเลข 404 มีกล่องเล็กๆ ซ่อนอยู่ข้างในสุดเลย ในนั้นมีทั้งเอกสารต้นฉบับ รายชื่อผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด และที่เด็ดสุดคือ หมายเลขบัญชีธนาคารที่ใช้รับเงินสินบน
โอ้โห นี่คือหลักฐานมัดตัวเลยนะคะเนี่ย
หัวหน้าพยาบาลบอกว่า อีกไม่นานจะมีคนที่มีหัวใจบริสุทธิ์และกล้าหาญมาถึงที่นี่ พวกเขาคืออาร์มกับทีมเนี่ย ต้องนำทางคนคนนั้นไปหาหลักฐานชิ้นนี้ให้เจอ
แล้วจะนำทางยังไงคะ
แต่ก่อนอื่น หัวหน้าพยาบาลบอกว่า อาร์มกับทีมต้องปล่อยวางความโกรธแค้นทั้งหมดให้ได้ก่อน เพื่อเปลี่ยนพลังงานลบที่สะสมอยู่ในโรงพยาบาลนี้ ที่คอยขับไล่คนดีๆ หรือคนที่พยายามจะเข้ามาค้นหาความจริงออกไป
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าที่ผ่านมา บรรยากาศมันน่ากลัวส่วนหนึ่งก็เพราะพลังงานความแค้นของเหล่าวิญญาณนี่เอง ถ้าปล่อยวางได้ บรรยากาศในโรงพยาบาลก็จะเปลี่ยนไป
ใช่ครับ อาร์มหันไปมองเพื่อนๆทั้ง3คน ถามว่าพร้อมไหม
แล้วคำตอบคือ
ทั้ง3คนพยักหน้าพร้อมกัน พร้อม ทันทีที่ตอบคำนั้น แสงอบอุ่นก็เข้าคลุมร่างของทั้ง4คนเลยครับ ความเจ็บปวด ความกลัว ความแค้นที่มันสะสมมาตลอด 15 ปี ค่อยๆ จางหายไป ร่างกายที่เคยดูน่ากลัวก็เปลี่ยนเป็นโปร่งแสง ดูสงบลง
ในที่สุดก็ปล่อยวางได้นะคะ
อาร์มกล่าวขอโทษเหล่าวิญญาณผู้ป่วยที่ทำให้ต้องรอนานขนาดนี้ และสัญญาว่าจะทำให้ความจริงปรากฏให้ได้ วิญญาณผู้ป่วยทุกคนพยักหน้ารับ แล้วก็ยิ้มอย่างอ่อนโยน ก่อนจะค่อยๆ สลายกลายเป็นละอองแสงสีทองหายไป เหลือเพียงเสียงกระซิบแผ่วเบาว่า ขอบคุณ
โห เป็นภาพที่คงทั้งเศร้าแล้วก็สวยงามนะคะ
ครับ ตอนนี้อาร์ม เบส มิ้นท์และโอ๊คก็พร้อมแล้วที่จะรอ และนำทางใครคนนั้น เวลาผ่านไป 6 เดือนครับ มีนักข่าวสืบสวนอิสระคนหนึ่งชื่อต้น เขาได้รับเบาะแสเรื่องโรงพยาบาลศรีสุข กับการทดลองยาที่ผิดกฎหมายนี้
คนที่หัวหน้าพยาบาลพูดถึงมาแล้วสินะคะ
ใช่ครับ แม้จะรู้ว่ามันอันตราย แต่ด้วยจิตวิญญาณนักข่าว เขาก็ตัดสินใจเข้ามาพิสูจน์ความจริงด้วยตัวเอง
กล้าหาญมากเลยค่ะ
ต้นมาถึงโรงพยาบาลตอนพลบค่ำบรรยากาศข้างในมันก็ยังวังเวงนะครับ แต่กลับไม่รู้สึกน่ากลัวอย่างที่คิดไว้เลย กลับรู้สึกเย็นสบายแปลกๆ และเหมือนมีใครบางคนคอยนำทางอยู่
อ๋อ พลังงานด้านลบมันหายไปแล้วจริงๆสินะคะ กลายเป็นพลังงานนำทางแทน
ใช่ครับ เขาเห็นเหมือนมีลูกศรแสงสีฟ้าจางๆ ปรากฏบนผนังเป็นระยะระยะ ชี้ทางไปเรื่อย
วิญญาณของอาร์มกับทีมนั่นเอง
ๆ ลูกศรนำทางเขาลงไปที่ชั้นใต้ดิน ตรงไปที่ห้องเก็บเวชระเบียน แล้วก็ชี้ไปที่ตู้ล็อกเกอร์หมายเลข 404
เจอแล้ว
เขาเปิดออกแล้วก็พบกล่องไม้เล็กๆ ซ่อนอยู่ข้างในจริงๆ พอเปิดกล่องดูก็เจอเอกสาร รูปถ่าย แฟลชไดรฟ์หลักฐานทั้งหมดอยู่ในนั้น
สุดยอดเลยค่ะ
ขณะที่ต้นกำลังอึ้งๆอยู่นะ ร่างโปร่งแสงสี่ร่างก็ปรากฏตัวขึ้นรอบๆตัวเขา
อาร์มกับทีม
ใช่ครับ อาร์ม เบส มิ้นท์และโอ๊ก ทั้งสี่ยิ้มให้แล้วก็พยักหน้า แล้วก็มีเสียงกระซิบแผ่วเบา แต่ชัดเจนบอกว่านำมันออกไป บอกเล่าความจริง
ในที่สุดภารกิจก็จะสำเร็จแล้ว
ต้นไม่รู้สึกกลัวเลยครับ เขาสัมผัสได้ถึงความปรารถนาดี แล้วก็ความรับผิดชอบที่ได้รับมอบหมาย เขารีบเก็บหลักฐานทั้งหมดออกมาจากโรงพยาบาล คืนนั้นเองเขาก็เผยแพร่เรื่องราวทั้งหมดพร้อมหลักฐานผ่านสื่อออนไลน์
และนั่นก็คงเป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดโปงครั้งใหญ่เลยสินะคะ พลังของข้อมูลในยุคนี้มันไปเร็วมากจริงๆ
ใช่เลยครับ ข่าวนี้ดังเป็นพลุแตกในชั่วข้ามคืนเลย ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ ผู้บริหารบริษัทยา หมอ พยาบาล หรือใครก็ตามที่เกี่ยวข้อง ถูกจับกุมดำเนินคดีกันทั่วหน้าเลยครับ คดีเก่าถูกรื้อฟื้นขึ้นมาใหม่หมด
แล้วครอบครัวผู้เสียชีวิตล่ะคะ
พวกเขาได้รับรู้ความจริง แล้วก็ได้รับความเป็นธรรมในที่สุดครับ
ดีจังเลยค่ะ ในที่สุดพวกเขาก็ได้รับความยุติธรรม
แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นนะครับ คืนหนึ่ง หลังจากที่ทุกอย่างคลี่คลายลงแล้ว ต้นตัดสินใจกลับไปที่โรงพยาบาลร้างแห่งนั้นอีกครั้ง เขาพกดอกไม้ช่อใหญ่ไปด้วย
กลับไปทำไมเหรอคะ หรือว่า
พอเขาค่อนไปถึงบนดาดฟ้า แสงสว่างนวลตาก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ร่างของอาร์ม เบส มิ้น โอ๊ก แล้วก็หัวหน้าพยาบาล รวมถึงเหล่าวิญญาณผู้ป่วยจำนวนมากปรากฏกายขึ้นพร้อมกัน
โอ้โห มากันครบเลย
แต่คราวนี้ใบหน้าของทุกคนเต็มไปด้วยความสงบสุขและรอยยิ้มครับ ขอบคุณ อาร์มเป็นคนพูดขึ้น ขอบคุณที่ทำในสิ่งที่เราทำไม่สำเร็จ ต้นก็ยิ้มตอบ เป็นหน้าที่ของผมครับ พวกคุณต่างหากที่กล้าหาญ
เป็นช่วงเวลาที่น่าประทับใจมากค่ะ
แสงสว่างเริ่มจ้าขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วก็มีประตูสีทองบานใหญ่ปรากฏขึ้นกลางอากาศเลย ถึงเวลาแล้ว หัวหน้าพยาบาลบอก วิญญาณผู้ป่วยแต่ละดวง ค่อยๆเดินเข้าประตูนั้นไป พร้อมรอยยิ้มแห่งการปลดปล่อย
ไปสู่สุคติแล้วสินะคะ
อาร์มหันมามองต้นเป็นครั้งสุดท้าย เรื่องของเราจะเป็นบทเรียนเขาพูด ให้คนรุ่นหลังจดจำและต่อสู้เพื่อความถูกต้องต่อไป
ค่ะ
ต้นรับคำ ผมสัญญาจะไม่ให้ใครลืมเรื่องราวของพวกคุณ อามพยักหน้า แล้วก็โบกมือลา ก่อนจะเดินตามเพื่อนๆทั้ง3คนเข้าไปในประตูสีทองนั้น ประตูค่อยๆปิดลง แล้วแสงสว่างทั้งหมดก็หายไป
ทุกอย่างจบลงแล้วจริงๆ
โรงพยาบาลศรีสุขกลับสู่ความเงียบสงบอย่างแท้จริง ต้นเดินออกมาจากอาคารร้าง มองกลับไปเป็นครั้งสุดท้าย บนผนังด้านหน้า ปรากฏข้อความเรืองแสงสีทองขึ้นมาชั่วครู่
ข้อความว่าอะไรคะ
ขอบคุณที่ทำให้เสียงของเราได้ดังขึ้น แล้วก็ค่อยๆ จางหายไปกับความมืดครับ
เป็นบทสรุปที่ สมบูรณ์แบบมากจริง ๆ ค่ะ ได้ยินว่าอีก 2 ปีต่อมา โรงพยาบาลก็ถูกรื้อถอนไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีการจัดพิธีรำลึกถึงผู้เสียชีวิต ครอบครัวผู้เสียหายก็ได้รับการชดเชยอย่างเหมาะสม แล้วก็มีการสร้างอนุสรณ์สถานเล็กๆ ขึ้นในบริเวณนั้น
ค่ะ
สลักชื่อผู้เสียชีวิตจากการทดลองยา 200 คน แล้วก็ชื่อของนักข่าวทั้ง 4 คน อาร์ม เบส มิน โอ๊ก พร้อมข้อความว่าวีรบุรุษที่ไม่เคยลืม
พวกเขาก็ได้รับการจดจำในฐานะวีรบุรุษจริง ๆ นะคะ แม้จะถูกปิดบังซ่อนเร้นไว้นานแค่ไหนก็ตาม สุดท้ายมันก็จะหาทางปรากฏออกมาจนได้ แล้วก็พลังของการไม่ยอมแพ้ แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะสิ้นหวังที่สุดแล้วก็ตาม เหมือนอาร์มกับทีมที่แม้จะตายไปแล้ว ก็ยังพยายามหาทางเปิดโปงความจริงตลอด 15 ปี
ใช่เลยครับ เรื่องราวของโรงพยาบาลร้างศรีสุขก็จบลงตรงนี้แหละครับ แต่ก็อาจจะทำให้เราอดคิดต่อไปไม่ได้เหมือนกันนะครับว่า เอ๊ะยังมีเสียงกระซิบจากอดีตอีกมากน้อยแค่ไหน ที่ยังคงซ่อนตัวอยู่ในสถานที่รกร้างต่างๆ หรือในหน้าประวัติศาสตร์ที่เราอาจจะลืมเลือนไป รอคอยให้ใครสักคนได้ยิน
นั่นสินะคะ บางทีถ้าเราลองหยุด แล้วก็ตั้งใจฟังดีๆ เราอาจจะได้ยินเสียงเหล่านั้นก็เป็นได้นะคะ เสียงที่เราคอยการรับฟังอยู่
ถ้าชอบเรื่องเล่าที่เรานำมาฝากในวันนี้ ฝากช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ และถ้าไม่อยากพลาดเรื่องเล่าสุดสยองขวัญแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ